ก็ชื่นชม อาจารย์ต๋อยนะคะที่สามารถจับประเด็นได้เร็วหรือว่าเรามี ผู้ประสานงานผู้ที่จะเป็นที่พึ่งของเราชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็ดีใจกับ 15 โรงเรียนที่จะขับเคลื่อนเป็นศูนย์ท่าน ไม่ต้องหาอะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือใช่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับโรงเรียนของดิฉันนะคะ ที่ ประสบผลสำเร็จที่ได้รับการประเมินผ่านการเป็นศูนย์การเรียนรู้ ในใหม่นี้นะคะก็โดยที่ทำก่อนนะคะทำทุกอย่างทำเพื่อพัฒนาเด็กๆเพื่อจะให้เขามีพฤติกรรมที่ดีแล้วก็มีความสุขในโรงเรียนเพราะว่าบริบทของโรงเรียน ของดิฉันเนี่ยนะคะมันจะยากลำบากกว่าโรงเรียน ปกติของพวกท่านนะคะเพราะมีทั้งตาบอดนะคะมีทั้งหูแล้วก็มีทั้ง สติปัญญามีทั้งออทิสติกอะไรต่างๆนะคะซึ่งเขาทั้งเทศบาลของเอกก็เป็นนโยบายว่าเด็กๆพิเศษเหล่านี้จะมาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรแต่ในปีการศึกษานี้เขาก็กระจายออกไปที่วัดเวฬุวันด้วยวัดปราสาททองด้วยในขณะที่จบจากเรานะคะก็จะให้ไปต่อที่โรงเรียนอื่นก็ถือว่า โรงเรียนนี้ ยากนะคะ <laughs> ก็แต่เราก็สำเร็จแต่ท่านโรงเรียนของท่านไม่มีประเภทเหล่านี้ยิ่งสบายนะคะเป็นกำลังใจค่ะก่อนอื่น ดิฉันมาโรงเรียนนี้ ก็จะดูวิสัยทัศน์นะคะตอนนั้นวิสัยทัศน์บูมว่าเราทำอะไรต่างๆต้องบรรลุวิสัยทัศน์ต้องบรรลุวิสัยทัศน์นะคะพอไป ผู้บริหารคนเดิมวิสัยทัศน์ของ นโยบายของคนเดิมก็ไม่ใช่ที่เราจะสามารถที่จะ ทำต่อในส่วนนี้ก็ทำประชุมกันว่าบริบทโรงเรียนของเราเป็นแบบนี้เราจะต้องทำยังไงแล้วก็วิสัยทัศน์ออกมาแบบไหนนะคะก็วิสัยทัศน์ของโรงเรียนก็ขึ้นต้นด้วยผู้สอนดี ผู้เรียนเด่นเน้นวิถีธรรมเศรษฐกิจพอเพียงและมุ่งพัฒนาทุกระบบสู่โรงเรียนคุณภาพนะคะโดยที่ยังไม่รู้ว่าต้องดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะคะสำหรับวิถีธรรมในตอนนั้นวิถีพุทธที่โจมตีกันมากๆวิถีพุทธ ก็เปลี่ยนมาเป็นวิถีธรรมนะคะเราก็ในโรงเรียนอยู่ในโรงเรียนวัดนะคะเป็นโรงเรียนวัดอยู่ในบริเวณของท่านพึ่งพาท่านก็ต้องใช้วิถีธรรมแล้วก็มุ่งพัฒนาทุกระบบสู่โรงเรียนคุณภาพก็บริหารงาน4ฝ่าย6งานนะคะ มันก็สอดคล้องกันพอทำมาแล้วก็มันก็รู้ว่าตัวเองใช่มันตรงนี้นะคะก็เลยทำให้การบริหารงานการขับเคลื่อนการอะไรต่างๆบรรลุแล้วก็ประสบสำเร็จนะคะก่อนอื่น ก็ต้องเริ่มต้นด้วยความอยากนะคะ ผอ.อยากไหมถ้าอยากคือหิวหิวมันก็กินอร่อยนะคะเห็นอะไรก็อยากจะกินกันหมดลักษณะนี้นะคะพอหิวก็ต้องมาชวนคนกินด้วยกินคนเดียวก็ไม่อร่อยก็ผอ.อยากก็คว้ามา ก็มาทำนะคะก็เชิญชวนวันนี้คนนี้ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะวันต่อไปเอามาหน่อยมาหน่อยอร่อยนะ3 4อร่อย5 4 6 6อร่อยก็เขาก็มาแวะมาชิมชิมเขาก็อร่อย นี่คือการทำงานในโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรซึ่งมีบุคลากรน้อยนะคะ ขาดคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องลักษณะนี้นะคะแล้วก็ระบบสายชั้นก็มีแค่นิดเดียวคนครูไหนขาดไปราชการก็ต้องหนักนะคะแต่ถึงหนักยังไงฉันก็สนับสนุนว่ามันมีความจำเป็นเราจะต้องพึ่งพาภาคีเครือข่ายเราจะต้องให้ ครูบุคลากรของเราเนี่ยไปรับรู้ถ้าไม่รับรู้เราก็ตาบอดหูหนวกนะคะซึ่งเราต้องเสียสละพอกลับมาก็ต้องใช้ประโยชน์เต็มที่นะคะเริ่มจากความอยากนะคะแล้วก็ชวนกันคนไหนสำเร็จก็เป็นแบบอย่าง ไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นที่สองที่สำเร็จก็คือพึ่งพาตนเองก่อนนะคะไม่บริหารงานเพื่อในบอกว่าขาดแคลนอันนี้ไม่มีไม่อยากทำอันนี้ทำไม่ได้ไม่ทำนะคะ พึ่งพาตนเองโดย ทำเรื่องของธนาคารขยะในเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็ เพิ่มมูลค่านะคะอันไหน หักอันไหนพังอะไรต่างๆเราก็นำมาใช้มาปรับมาปรุงแม้แต่เครื่องดนตรีอะไรต่างๆนะคะซึ่งนโยบายของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจะส่งเสริมโรงเรียนใหญ่ก่อนนะคะโรงเรียนใหญ่ทุ่มงบประมาณอะไรต่างๆไปโรงเรียนใหญ่สำหรับโรงเรียน เล็กๆตามมาก็จะได้ ในปีต่อๆมาลักษณะนี้ ก็ฉันถ้า รอให้งบเทศบาลอะไรต่างๆมาถึงเราเราก็ ขาดโอกาสเด็กๆที่แต่ละรุ่นออกไปเขาก็จะไม่ได้ตรงนี้นะคะเราก็พึ่งพาตนเองพอพึ่งพาตนเองเสร็จแล้วผู้ใหญ่เห็น เขามีความมานะพยายามงบก็ตามมานโยบายของโรงเรียนก็คือทุกอย่างตั้งเป้าที่100ก่อนนะคะตั้งเป้าที่100ก่อนได้100หรือไม่100หรือได้กี่เปอร์เซ็นต์ถึงว่ากันถึงมาพัฒนามาปรับปรุงยกตัวอย่างเช่นการประชุมผู้ปกครอง 100% ตั้งเลยว่าการโครงการประชุมผู้ปกครอง 100% อันนี้ดิฉันทำอยู่ที่วัดสะทองก่อนตอนที่เป็นผู้ช่วยตอนที่เป็นรองนะคะ 100% ทำได้เด็กในผู้ปกครองที่ เยอะๆนะคะ แล้วมาโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร เด็กน้อยผู้ปกครองน้อยๆทำไมถึงทำไม่ได้แต่ไม่ใช่ครั้งเดียวร้อยนะคะ8ครั้งนะคะได้ครบร้อยนะคะเราต้องมีความเพียรพยายามเขาบอกว่า ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจะถามทันทีว่าผู้ปกครองมาประชุมไหม บ่ได้มาค่ะนะคือปัญหาตรงนี้นะคะคือเก็บนะคะเก็บตกพอปีต่อมาเขาก็ทราบว่ายังไงโรงเรียนก็ไม่ได้ปล่อยเรื่องการประชุมผู้ปกครองเขาก็จะพยายามมาให้ได้ครบตรงนี้ก็ถือว่า ทำได้ร้อยแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็คุณครูก็ทุกอย่างอ้าวทั้งหมดทุกคนเลย แต่งตั้งคำสั่งก็เอาชื่อมาหมดทุกคนเลย ใครไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเขาก็บอกว่าถ้าท่านมาช่วยงานจะดีกว่านี้นะคะแต่ถ้าคำสั่งงานนี้ทั้งหมดคิดด้วยกันก็คือไม่มามันจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือเราใช้หลักตรงนี้แล้วนะคะก็ ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้ 100% อย่างเช่น การร้องรำทำเพลงกิจกรรมหน้าเสาธงหรืออะไรต่างๆร้อยค่ะให้ทุกคนทำแล้วเด็กๆของวัดป่าเรไรนี่จะต้อง รำเก่งจะต้อง แสดงท่าทางหรือแสดง ตามจังหวะเพลงให้ได้แล้วก็ร้องเพลงเป็นทุกคน เพราะว่าผอ.มีจุดด้อยก็คือถ้าเขาเห็นเขาขึ้นไปร้องเพลงเขาชอบชอบชอบแต่ให้ขึ้นไปร้องร้องไม่ได้ก็คือไม่มีความมั่นใจเพราะว่าขาดตั้งแต่เด็กนะคะคือไม่ได้ฝึกเด็กๆวัดป่าเรไรก็คือได้ร้องเพลงคนที่ร้องเป็นเขาก็เป็นโดดเด่นคนที่ร้องไม่เป็นเขาก็ลี่เหลี่ยไปคือวันนี้ร้องได้ไม่ได้แต่ณวันนี้เพลงอะไรขึ้นนะคะแม้แต่เพลงของพระมหากษัตริย์เพลงอะไรต่างๆเขาก็ร้องได้เพราะเขาร้องเป็นกลุ่มนะคะร้องทั้งโรงเรียนเนี่ยก็แก้จุดตรงนี้ให้เด็กเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีข้อบกพร่องเลยกลยุทธ์หนึ่งก็คือททท.ที่โรงเรียนจะไม่ใจเย็นเหมือนกัลยาณวัฒน์นะคะจะททท.ก็คือทำทันทีนะคะทำทันทีอะไรต่างๆททท.ผอ.ททท.ก็คือทำทันที คิดอยากจะทำอย่างนี้คิดอยากจะทำลองสิลองทำสิทำเสร็จแล้วมันไม่ดีก็ว่ากันใหม่ มันก็ดีลักษณะนี้ต้องลองก่อนไม่ลองไม่รู้ ก็เลยกลายเป็นลองรู้สู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนก็คือถ้าลองมันก็ต้องได้ปรับได้เปลี่ยน ลูกๆตาบอดจะบอกว่าผอ.ถ้าเปลี่ยนอะไรบอกพวกผมด้วยเพราะเขาเดินชน <laughs> นะคะถ้าสมมติว่าเปลี่ยนสถานที่ปรับเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเงี้ย พอถ้าเปลี่ยนพาพวกผมไปครั้งเดียวเขาจะมีพรสวรรค์ถ้าเขาพาเขาไปครั้งเดียวเขาจะรู้ว่าเขาต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะก็ตรงนี้ก็เป็นเด็กบอกนะคะไม่ลองไม่รู้ก็เลยเป็นลองรู้สู่การปฏิบัตินะคะแล้วก็ไม่ท้อไม่ถอยนะคะไม่ท้อไม่ถอยก็คือทำไม่สำเร็จไม่เห็นไม่นั่น ก็จะทำอย่างนั้นแหละเรื่อยๆคุณครูก็จะบอกว่า รับรองผอ.ไม่พาหยุดแน่ๆเลยนะคะต้องไม่ท้อไม่ถอยถ้าเราท้อเราถอยเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าทำต่อเนื่องปีนี้ไอ้ตรงนี้ไม่สำเร็จ เพราะอะไรเอาข้อแนะนำมาพัฒนาปรับปรุงนะคะก็เลยนโยบายคือไม่ท้อไม่ถอยไม่ คือล้มแล้วลุกนะคะรีบลุกต่อไปก็ ลักษณะของการที่ให้คุณครูรู้ว่าถ้าเราลำบาก ตั้งแต่ต้นนะคะเราจะสบายในบั้นปลายแต่นี้ขณะนี้ถือว่าเราลำบากกันมาแล้วเราอยู่ตัวนะคะเราก็พัฒนาได้ง่ายแล้วก็คุณครูเดิมเนี่ยคุณครูที่อยู่ประจำอยู่แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีครูที่ย้ายมาใหม่เขาก็จะตอนแรกเขาก็จะงงว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไมไม่เป็นแบบนี้ ทำไมต้องแบบนี้นะคะเขาก็จะ ซึมซับกันเป็นต้นแบบที่ดีของคุณครูนะคะแล้วก็เด็กๆของเราที่พัฒนากันเป็นตั้งเป้าร้อยนี่นะคะพอเด็กเข้ามาใหม่ ก็ไม่มีปัญหาเขาพยายามเรียนรู้นะคะว่า รุ่นพี่ที่อยู่เดิมเขาทำยังไงก็ทำให้กระบวนการตรงนี้ไปได้ดีแล้วก็ทุกอย่างทุกกิจกรรมของจะทำเป็นกิจวัตรประจำวันจะไม่ทำ วันนี้ทำพรุ่งนี้ไม่ทำนะคะอย่างเช่น การจำหน่ายอาหารก็จำหน่ายเองทำเองเด็กๆก็เรียนกันทำแล้วเขาพวกนี้เขาก็จะได้การสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาลักษณะนี้นะคะค่ะ
หลังจากเลิกเมื่อวานผมก็คุยกับท่านผอ.ระวีท่านกล่าวถึงโรงเรียนวัดป่าเรไรว่า พอท่านผอ.มาปุ๊บไปโรงเรียนตั้งแต่ตี 4บอกให้รู้ทำให้ดูจับมือทำพาทำอีก คือทำทุกอย่างนะครับท่านทำทุกอย่างสังเกตนะครับ ท่านบอกว่ามันสะท้อนออกมาเป็นคำๆจากการปฏิบัติในขั้นตอนที่ท่านทำยกตัวอย่าง พอท่านมาที่โรงเรียนปั๊บท่านไปดูวิสัยทัศน์ก่อน เพราะฉะนั้นท่านผอ.ต้องไปดูที่วิสัยทัศน์ก่อนผมเชื่อว่าท่านไปดูแล้วล่ะ แต่ว่าท่านผอ.ไปปุ๊บไปดูวิสัยทัศน์บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านบอกมันไม่ใช่คือไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนนะฮะ Change Agent คุณสมบัติของคนที่จะเปลี่ยนแปลงท่านมั่นใจว่าต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนทำยังไงเรียกประชุมกัน ไม่ได้เปลี่ยนด้วยความคิดตัวเองด้วยนะ เรียกประชุมกันแล้วเปลี่ยน ให้ทุกคนรู้ร่วมกันด้วย แล้วก็เปลี่ยนโรงเรียนแล้วกำหนดเป็นปณิธานด้วย ปณิธานนี่คือ เหมือนกับปณิธานในใจคือแนวทางที่กำกับทางเดินของเราว่า วิถีธรรม เป็นปณิธานของโรงเรียนไป วิสัยทัศน์เนี่ย ครูสอนดีไม่ผู้สอนดีผู้เรียนเด่น แล้วก็เป็นโรงเรียน อะไรนะครับ เน้นวิถีธรรมนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงแสดงว่าไอ้ตัวนี้อยู่ในวิสัยทัศน์แล้วเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วก็มีปณิธาน เหมือนปรัชญาผมว่านะครับเป็นวิถีธรรมเป็นวิถีกำกับไป อันที่สองวิธีการพัฒนาครูนี่ท่านสังเกตดูนะครับ ท่านใช้วิธี คนเริ่มที่อยากก่อนว่าอย่างนี้นะครับผมจับประเด็น อยากก่อนทำให้ครูอยากก่อนภาษาของผมในอยากในเรื่องที่ดีเนี่ยผมใช้คำว่าฉันทะ ที่ทางพุทธเจ้าท่านเรียก บ่แม่นว่าอยากเล่นเกมอยากกินเหล้าอันนี้บ่แม่นอยากที่ดีนะครับ ฉันทะนี่คือความอยากทำในเรื่องที่มันเป็นกุศลเรื่องที่ดี ท่านทำให้ครูในอยากก่อนอยากก่อนพอมีฉันทะปุ๊บชวนครูมากินท่านใช้คำนี้นะครับเป็นภาษานักปฏิบัตินะครับ ชวนมากินคือชวนมาเห็ด ชวนมากินชวนมาทำทำแล้วกินไหมดีไหมถ้าไม่ทำจะเป็นยังไงมีแต่คำถามนะครับไม่ได้ใช้เฉพาะกับนักเรียนนะครับถามครูด้วย ตั้งแต่ผู้อำนวยการนี่แหละถามครูว่าถ้าไม่ทำถ้าครูไม่มาจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงโรงเรียนเราจะเป็นยังไงก่อให้เกิดสำนึกร่วมกันที่จะร่วมมือกัน พอกินดีแล้วใช้คำว่าอร่อยกินอร่อยแล้วแบ่งปันกระจาย หมายความว่า ชวนคู่มากินก่อนไม่ใช่ทุกคนจะต้องบังคับมาไม่มีการบังคับนะครับสามโรงเรียนที่พูดมานะครับ ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็พออร่อยแล้วกระจายแล้วส่งอบรมนะครับทุกท่านทำอย่างนี้ ผมคิดว่าถ้าเรามองเห็น เรื่องเล่าที่ท่านผอ.เล่าเนี่ยจะไม่ได้ขัดกันเลยทุกโรงเรียนแต่ท่านพูดคนละอันเพราะว่าทำมาตั้งหลายปี4 ปีแต่ให้พูด10 นาที มันพูดไม่หมด นะครับท่านต้อง ถ้าจับรวมๆเนี่ยจะเห็นเป็นเกล็ดที่ออกมาจากการปฏิบัติ นะครับแล้วก็มีคำหนึ่งพูดเมื่อวานท่านไม่ได้เล่าทางนี้คือว่า โอ้ยโรงเรียนวัดป่าเรไรนี่เอาอย่างอีคือบ่หยุดจักเทื่อ ทำไมไม่หยุดสักทีจะได้ทุกรางวัลแล้วเนี่ยทำไมไม่หยุด ท่านผอ.ว่าโอ้ยถ้าคิดอย่างนั้นแสดงว่ายังไม่เข้าใจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเขาไม่ได้ทำเพื่อรางวัล เพราะว่าเด็กก็จะเข้ามาทุกรุ่นทุกรุ่นงานของเขาคืองานของเราคือพัฒนานักเรียน ที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดิฉันนางเกษณีโกมลใส รองผู้อำนวยการโรงเรียนสนามบินนะคะ ที่โรงเรียนสนามบินนี้เราก็จะเริ่มจาก มีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือถ้าจะพูดเป็นทางการหน่อยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะ ที่จะมาทำความเข้าใจ ในเรื่องการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา อันนี้ก็เราก็จะนั่นก็คือจากกัลยาณวัฒน์ก็พูดมาแล้วนั่นก็คือร่วมคิด ร่วมวางแผน นะคะแล้วก็ร่วมทำ อันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของเราก็เริ่มต้นที่คุณครูทุกคนจะต้องมาจูนเครื่อง นะคะคลื่นต่างๆที่ต่างคนต่างได้รับมาก็มาจูนคลื่น นะคะให้เข้าใจตรงกันว่าแท้ที่จริงแล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างไรแล้วเราจะนำไปใช้อย่างไรนะคะมาจูนเครื่อง ให้เข้าคือก็คือให้คำนิยามพระอาจารย์ต่อยบอกว่านิยาม มาให้คำนิยามที่ตรงกัน นะคะต่อไปเราก็มาตีความ นะคะเราจะนำไปใช้ในโรงเรียนอย่างไรนะคะ อันดับแรกเราก็จะเริ่มต้นที่คุณครู พอดีคุณครูของเรานี่เป็นจิตอาสาที่ได้ไปร่วมประชุมกับ ศูนย์ กับโครงการวิจัยนะคะสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดร.ปิยนุชพิบูลสราวุธนะคะก็คืออาสาสมัครไปเลย10 คน ในส่วนนี้ก็จะเป็นกลับมาเป็นแกนนำของเราในการที่จะให้คำนิยาม นะคะในการน้อมนำหลักปรัชญามาใช้เราก็มาว่าคิด ให้ความรู้ก่อนให้ความรู้แล้วก็มาคิดวางแผนร่วมกันว่าเราจะน้อมนำไปทางใดบ้าง นะคะเราก็มาคิดว่าจริงๆแล้วก็หลักปรัชญาก็คือหลักคิด ในการทำงาน หรือในการดำรงชีวิต นะคะในโรงเรียนเราจะทำอย่างไรบ้าง ส่วนการเกษตรนี่เราตัดไปได้เลยว่าเราคงไม่สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ นะคะในเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ ศูนย์การเรียนรู้ของปราชญ์ชาวบ้านเขาทำกันเราทำไม่ได้แน่นอนในส่วนนี้เราก็จะแต่จะมีกิจกรรมอื่นไหมที่จะมาเสริมเราก็ช่วยกันคิดต่อไป ก็ ตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่จะยั่งยืนที่สุดนั่นก็คือการทำแผนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอนทุกรายวิชา ทุกชั่วโมง นะคะ นั่นก็คือเป็นภารกิจของคุณครู นะคะแล้วก็ผู้บริหารก็กำกับติดตาม ส่วนนักเรียนก็จะได้รับภารกิจจากคุณครูไป นะคะจนกระทั่งกลายเป็น หลายโรงเรียนบอกว่าเป็น อะไรนะในชีวิตประจำวันแต่ของเราเป็นวิถีชีวิตซึ่งก็คำเดียวกันนะคะจนกลายเป็นวิถีชีวิตของแต่ละคนที่ทำหน้าที่ส่วนผู้บริหารก็จะทำหน้าที่การขับเคลื่อนโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารคุณครูก็จัดการเรียนการสอนการเรียนการสอนไม่ใช่จะจัดเฉพาะในห้องเรียนเท่านั้นนะคะเรายังทำกิจกรรมควบคู่กันไปอีกเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากิจกรรมอะไรต่อมีอะไรที่ท่านทำอยู่นั่นแหละแล้วแต่บริบทของโรงเรียน นะคะว่าท่าน มีบุคลากรที่พร้อมด้านใดก็คือนำหลักปรัชญา3ห่วง2เงื่อนไขแล้วก็4มิติเข้าไป ในการทำกิจกรรมบอกตอกย้ำนะคะแม้แต่กีฬาสีหรืออะไรที่กีฬาดีกีฬาเด่นท่านก็น้อมนำเข้าไปได้นะคะแต่ต้องบอกต้องสอนอะไรคือพอประมาณอะไรคือเหตุผลอะไรคือภูมิคุ้มกัน เราจะสืบสานวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะถึงจะยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าหน้าที่ดีกว่านะคะหน้าที่ของผู้บริหารก็จะทำหน้าที่อย่างหนึ่งครูแล้วก็นักเรียนนอกจากนั้นเรายังไม่ละเลยผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็ต้องช่วยเราด้วยนะคะในการน้อมนำเราก็สร้างผู้ปกครองเครือข่ายไว้ทุกระดับชั้นนะคะผู้ปกครองเครือข่ายก็จะได้ ขยายสู่ผู้ปกครองเหมือนกันแล้วก็ท่านคงเคยได้ยินว่าวินัยเริ่มที่บ้านสอนลูกหลานให้มีวินัยนะคะก็จะควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นวิถีชีวิต นะคะที่อยู่ที่บ้านและโรงเรียนเพราะฉะนั้นในการที่ จะ ถูกประเมินหรือสอบถามหรืออะไรที่จะมาศึกษาดูงานผู้เกี่ยวข้องที่จะมาสอบถามนั้นก็เชื่อว่าผลผลิตของเราคือนักเรียนเป็นสำคัญจะตอบได้ ว่าเขาทำอย่างไร แต่ไม่ใช่ตอบแบบคำนิยามนะคะตอบได้ว่าเขาทำอย่างนี้เพราะอะไรทำเพื่ออะไร นั้นที่โรงเรียนสนามบินก็คือจะต้อง ร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนร่วม ประเมินแล้วก็ร่วมตัดสินใจชื่นชมยินดีด้วยกันแล้วในที่สุดเราก็กลายเป็นวิถีชีวิตแล้วก็กัดไม่ปล่อยนั่นก็คือความยั่งยืนค่ะ